วันนี้เราจะมาเต้นกันนะครับ โอกาสออกไปเนี่ย จบแล้วนะครับเพลงหนึ่งครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่ได้เต้นครับ
รู้สึกดีครับ
ครับ
คือ อันไฟพอครับ
พ่อง โอเคครับ
รู้สึกทำไมครับ
โอเคครับ
นู่น
ปัญญาอ่อนหลบไปครับโอเคครับนักเต้นอันดับ1ในล้านครับเป็นยังไงบ้างครับที่ ได้เต้นรายการวันนี้ครับได้เข้าสมาชิกของผมครับเป็นไงครับ ดีไหมครับ
ดีครับ
สมาชิกของผมดีไหมครับ
ดีครับ
มีสมาชิกกี่คนครับ
2 คนครับ
2 พ่องเหรอ3 คนสมาชิกใหม่3 คน
ครับ
ตีคนนึงยังไม่มานะครับขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ